ไอ้หมูตัวเดียว
ปั๊มยาปั๊มยาสวยสวย เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ
หน้ากู 93หน้ากู93โอ้กูตาย
เอาดิ
เอาดิไล่เลยไล่เลย
หน้ากู93ตัวเดียว93
ดิ เฮ้ยไล่ดิไอ้ช่วย
เอาดิเอาดิ
บังพาเก็บเซตด้วยบัง
หมูชั้นหนึ่ง
ไอ้หมูจะตายหมูเหลือห้าเอ้า ไปไหนอะ โอ้เรียบร้อย หมูเหลือห้า
ได้แค่ตัวมาได้แค่ตัวมา
เฮ้ยเหลือห้าเหลือแปดแล้วเนี่ย กูแตกโอ้ สวยสวยสวยพุ่ง
กูโดนเอากูโดน90ไม่มีใครเชื่อกูเลย เฮ้ยมันเปลี่ยนหลักหน้าหัวกล้าเก็บหัวหลังหน้าก่อนดิ เก็บหัวหลังหน้าก่อน
มันยังไม่ใส่หัวมันยังไม่ใส่
เก็บหัวหลังหน้าก่อน
เออสวย
แม็กหมดแล้ว
มันไม่ใส่หัวมัน
เก็บหัวหลังหน้าแล้ว
ผมเก็บหัวหลังหน้าแล้ว สวยหลังหน้าตายสวยเออหมด
หลังหน้า
Double tap.
ช่วยเพื่อนหน่อยดิ
Annihilation. Double tap. Annihilation. Annihilation.
ไว้ ไอ้เหี้ย ตาย
ผม
Double tap.
ที่มาที่คน
Serial killer. Annihilation. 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 Annihilation.
หมดแล้ว
Annihilation.
สวย ไปหนึ่งภูมิไปหนึ่งใจเย็นๆไปหนึ่งภูมิ ตายตายแชมป์ตายภูมิ ตายตายตาย
Annihilation.
ดักโก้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 ด้านล่าง
Double tap.
ตัว
Ultimate Warrior.
หมูใครวะ
Annihilation.
ตายหนึ่งตายแอตแทตายบังแอตแทตายแล้วบัง
ตายตายตาย
สวย
ยิงไม่โดน
ไปจิตไปแล้ว
พวกกูโดนเนาะ เรา